สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คุยหลังดู podcast ครับวันนี้ หลังจากที่ได้ดู episode ที่สองจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับซีรีส์อนาคตนะครับซึ่ง ตอนที่สองเนี่ยมีชื่อว่าเทคโน โยนีนะครับไม่ใช่เทคโนโลยีนะซึ่งโยนีเนี่ยก็อาจจะมาจาก โยคีอะไรสักอย่างนะน่าจะเป็นความต้องการทางเพศอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย episode นี้ผมรู้สึกว่า หนักแน่นนะแล้วก็ แทงตรงแทงตรงจุดเดียวเออไม่อ้อมค้อมไม่ ไม่เยอะไม่เยอะไม่น้ำเยอะเออเนื้ออัดแน่นเต็มๆนะครับแล้วก็ เป็น episode ที่ผมรู้สึกว่ามีหลากหลายมิติให้พูดถึงนะทั้งเรื่องเทคนิคการถ่ายทำที่ผมรู้สึกว่าเออมีความเป็นเรโทรไหมมีความเป็นแบบโบราณนิดนึงแต่ว่า เล่าถึงเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของอนาคตต่างๆนานานะครับซึ่ง หลักๆของ episode เนี่ยเป็น episode ที่เสียดสีแล้วกันเรื่องของประเทศของเราแล้วกันเนาะที่บอกว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธเนาะแต่ว่าเรื่องของการค้าประเวณีเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นในประเทศที่ ที่ดีงามแบบเนี้ยเออเป็นประเทศที่แบบ เออดีแบบนี้นะครับซึ่ง เรารู้กันดีครับว่าในประเทศเรามันมันมันเป็นยังไงเนาะผมว่า <coughs> โตมาระดับหนึ่งแล้วเราเรารู้แล้วแหละว่า เออเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะครับแล้วก็อาจจะเป็นธุรกิจหลักด้วยซ้ำนะครับที่ดึงเงินเข้าประเทศนะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้อย่างที่ผมบอกคือมัน เจ๋งตรงที่ว่าเมื่อไหร่ที่คนไทยที่ถูกปิดกั้นมาตลอดเนี่ยมาได้ลงทุนกับชาวต่างชาติอย่าง Netflix นะครับก็จะได้เห็นผลงานที่ น่าชื่นชมออกมาอีกแล้วครับก็คือ เขามีไอเดีย <coughs> คนที่ทำเจนใหม่ๆเนี่ยเขามีไอเดียเขาทุกผมผมเชื่อว่าทุกเจนแหละมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีเทคนิค ในการเล่าเรื่องที่ดีมาตลอดครับตลอดตลอดมาในอุตสาหกรรมแบบนี้ แต่เราอาจจะโดนบางสิ่งบางอย่างนะ ปิดกั้นเอาไว้ซึ่งเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะเป็นอีกหนึ่ง episode ที่พูดถึงเรื่องนั้นด้วยแล้วก็ แสดงให้เห็นถึงว่าจริงๆแล้วคนไทยสามารถเล่าเรื่องได้เจ็บจี๊ดสะใจแบบนี้นะครับก็ เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับนั่นคือเจสเนาะซึ่งเป็นตัวละครหลักของเรานะครับรับบทโดย Violet นะครับ แล้ววีเนี่ยเล่น เขาเขาเป็นคนที่แบบว่า อ่าทำอะไรแล้วเขาแบบเขาสุดทุกเรื่องจริงๆอ่ะเราเคยดู เขาเล่นคอนเสิร์ตเนาะเราเคยดูการเขาเทคนิคการร้องเขาอ่ะการทำเพลงการ อ่า performance บนเวทีเนี่ยเรารู้แล้วเขามีคุณภาพด้านนี้อยู่แล้วนะพรสวรรค์ที่ได้มา แต่เรื่องการแสดงที่เราไม่คิดว่าเขาจะโดดเด่นมาตั้งแต่ แสดง เป็นตัวตัวประกอบของถ้าผมจำพอจะนึกออกได้นะก็อย่างเรื่อง ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอใช่ไหมฟรีแลนซ์ใช่ไหมก็เป็นเป็นหัวหน้าของของตัวละครหลักเราไปค่ะพี่สุชาติเนี่ยเป็นฉากในตำนานนะซึ่งแสดงได้ธรรมชาติมากแสดงได้เป็นคนที่ทำงานในในสายงานนั้นจริงๆแล้วก็มีความธรรมชาติมาก เอ่อมีอีกหลายเรื่องที่เขาแสดงเป็นตัวหลักขึ้นมานะแล้วก็เอ่อเรื่องที่แสดงถึงเลยก็น่าจะแบบเรื่อง On the Rock อะไรอ่ะก่อนนั้นเนี่ย เออก็ก็แบบมีฉากแบบ ถึงใจอ่ะแล้วเรื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงครับคือแบบพล็อตเรื่องแนวแนวหนังของเรื่องนี้เนี่ย มันเจ็บอยู่แล้วแล้วแล้ววีมาแสดงอีกก็โอ้โหแบบหลงเสน่ห์เขาเข้าไปอีกนะ เนาะก็ วีเนี่ยรับบทเป็นเจสเจสสิก้านะครับเป็นคนที่ โตมาใน เรียกว่าเป็นย่านแล้วกันเนาะคือในหนังก็จะพูดเป็นเมืองชื่อเมืองกำมะลออะไรสักอย่าง นะครับซึ่งผมว่าคำว่ากำมะลอเนี่ยจริงๆมันมีความหมายแต่ผมไม่รู้และนิยามของคำว่ากำมะลอเคยได้ยินนะแต่ว่าไม่รู้ว่า มีความหมายในเชิงในเชิงแบบนั้นยังไงแล้วกันเอาไปว่าเป็นโซนที่แบบ entertainment ฉ่ำนะครับแล้วก็ มีเรื่องของการค้าประเวณีเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่มัน เอ่อเป็นเรื่องปกติในย่านนั้นแล้วกันในโซนนั้นซึ่งไอโซนกำมะลอเนี่ยเจ้าดุคนนี้ก็เติบโตมาด้วยความ ด้วยความคิดบางอย่างด้วยด้วยด้วย เรียกว่าประสบการณ์บางอย่างที่ที่ตัวเองเนี่ยเก็บสะสมมาในในย่านนั้นในการเติบโตอย่างนั้นวันหนึ่งเนี่ยมีโอกาสได้ ลงมือทำแล้วก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จกับธุรกิจ entertainment แล้วกันเป็นเป็นธุรกิจที่ตัวเองเติบโตมาในย่านนั้นแล้วก็มีไม่มั่นใจเรื่องของเงินทุนไม่มั่นใจเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวเองอยู่ในจุดนี้แต่ว่าพอเขาทำได้เนี่ยเขาก็ตั้งใจแล้วมีเป้าหมายชัดเจนว่าเขาจะทำให้ sex toy นะเป็นเป็น sex robot อันนี้คือเป็นขั้นกว่าแล้วของการของการที่เอาหุ่นยนต์เนี่ยมารับหน้าที่อ่า บริการทางเพศแล้วกันนะคือคือเป็นเครื่องมือที่เอาไว้จัดการความต้องการทางเพศให้มันให้มันสำเร็จลุล่วงนะครับซึ่ง เจสสิก้าเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็น ซี อี โอ หลักของบริษัทที่ออกแบบหุ่นยนต์หุ่นยนต์ชุดนี้เนี่ยซึ่งมันเจ๋งมากๆเพราะว่า วิธีคิดของ เจสสิก้าเนี่ยไม่ได้มีแค่วิธีคิดในเรื่องของการทำธุรกิจอย่างเดียวอันนี้เขาเก่งเขาเฉิดฉายแต่เขามีเป้าหมายบางอย่างครับที่หนังต้องการจะ ค่อยๆสื่อไปเรื่อยๆว่า เจสสิก้าต้องการอะไรจริงๆเนื้อแท้ของเจสสิก้าคืออะไรจริงๆแล้วปมของเจสสิก้าคืออะไรจริงๆในระหว่างที่เขากำลังเล่าเรื่องเนี่ยเขาก็เป็นการดำเนินไปด้วยความที่เจสสิก้าเองก็ต้องไปดิวกับความสกปรกในความสกปรกอีกทีนึงนะคือสิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยเขาก็ต้องการจะให้ sex worker ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ ที่ไม่ได้มีปากมีเสียงเนาะเป็นอาชีพที่เรารู้อยู่ว่ามีเขาทำอาชีพเขาแก้ปัญหาเรื่องของ อ่ะเขาเขาดึงเขาดึงเงินเข้าประเทศอะถ้าเราพูดในมุมแบบ แบบธุรกิจแล้วกันนะคือเขาสามารถดึงคนดึงเงินเข้ามาในประเทศเราได้แต่เขาไม่มีปากไม่มีเสียงครับเขาไม่ได้รัฐสวัสดิการรัฐอะไรเลยเขาไปพูดที่ไหนว่าเขาทำอาชีพอะไรเขาก็พูดไม่ได้แต่มันมีอยู่เราปฏิเสธได้ไหมว่าแบบมันไม่มี ใครปฏิเสธได้ผมจะดีดหูให้ทีนึงนะครับมันมีอยู่แล้วแต่ว่า เขาก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมที่มากพอบางคนก็บอกว่าก็สมควรแล้วเนี่ยอาชีพนี้มันไม่ควรมีอยู่บนโลกอ่ะก็แล้วแต่มุมมองนะครับแต่ว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยเจสเองเขาต้องการที่จะให้ คนเหล่านี้เนี่ย ไม่ไม่จำเป็นต้องมีคืออาจจะไปแย่งอาชีพไหมก็คนละกลุ่มเป้าหมายเขาตอบอย่างนั้นนะว่าเจสก็บอกเขาก็มองว่าเป็นคนละกลุ่มเป้าหมายกัน robot ก็ไม่ไปเบียดเบียนความเป็นมนุษย์เนาะ แล้วก็ robot เองก็สามารถที่จะตอบสนองได้ตามความต้องการนะมี เอ ไอ มี Deep Learning ต่างๆที่ทำให้เข้าใจ User อย่างถ่องแท้นะเขาทำงานวิจัยทำ อาร์ แอนด์ ดี นะโดยเอาแฟนตัวเองไปเป็นในนี่ด้วยนะครับรับบทโดยเอ่อไทม์ไทยโอ้โหไทม์ไทยที่เขารับบทอย่างนี้แล้วมันแบบ ถูกชะตาจริงๆเนี่ยเออนะ เออเขา คือผมว่าไทม์ไทยเนี่ยมี character ที่ดีมากๆอ่ะหมายถึงตัวเขาเองด้วยแล้วก็ มันมีความเซ็กซี่ปนความไม่เซ็กซี่อ่ะคือเรามองบางทีมันก็เซ็กซี่นึกออกไหมแบบ ตลกดีด้วยแล้วก็แบบเขามีความแบบ ถึงไหนถึงกันด้วย character สุดๆของเขาอยู่แล้วแล้วบทนี้คือเข้าเข้ามาก เหมาะมากนะครับก็ ก็เป็นงานแบบ อาร์ แอนด์ ดี เป็นแล้วก็แบบเอาแฟนตัวเองเข้าไปแบบลองศึกษานู่นนั่นนะพยายามพยายามจะพัฒนา sex robot ออกมาให้มันดีที่สุดให้มัน ตอบสนองแก้ปัญหาต่างๆได้ได้ได้ดีที่สุดซึ่งก็เป็นธุรกิจที่ ในด้านของเจสเองเขาก็มองว่าเขากำลังจะทำให้ ผู้ชายเนี่ยไม่ไปข่มขืนหนึ่งคือไม่ไปข่มขืนสองก็คือไม่ผิดลูกผิดเมียนะครับสมมติว่ามีภรรยาอยู่แล้วแต่ว่าความต้องการทางเพศมันหลากหลายต้องการความซาดิสต้องการความ เอ่ออีกแบบนึงอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะไปที่ Paradise X หรือว่าโซนอ่า ไปเลือก sex robot ได้อะให้เป็นตามจริตตัวเอง ส่วนครอบครัวที่มีอยู่แล้วก็ก็กลับไปรักครอบครัวได้ นะครับซึ่ง เอ่อ มันก็เป็นมุมมองที่ถูกต้องนะส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่ามันก็ มันไม่ถูกต้องอ่ะมันคนกับหุ่นยนต์มันวิปริตอะไรเงี้ยก็เป็นความเขาเรียกว่า เอ่อเป็นเป็นเป็น nature ของเขาที่เขามองว่ามัน มันวิปริตอ่ะมันไม่ถูกต้องมันมันดูแบบไม่เหมาะสมนะครับก็เป็นอีกด้านหนึ่งแล้วเขาก็ถามคำถามที่ว่าถ้าเกิดเอ่อ user ใช้ไป ใช้ไปแล้วแบบเสพติดความรุนแรงขึ้นมาจะทำยังไงเพราะว่าหุ่นยนต์มันรุนแรงได้ แล้วยิ่งมี เอ ไอ เป็น deep learning เรียนรู้ไปด้วยว่าแบบว่าถ้าชอบความรุนแรงฉันก็จะรุนแรงกลับอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นการฝึกฝนโครงสร้างสมองฝึกฝน memory muscle ที่มันทำให้อาจจะไปใช้จริงกับคนจริงๆก็ได้นะครับซึ่งก็เป็นคำถามที่เถียงกันไปเถียงกันมานะครับส่วนเจสเองเขาเนี่ยเป็นคนทำธุรกิจและเขาเข้าใจ ว่าธุรกิจในไทยเนี่ย มันมีเรื่องของใต้โต๊ะมันมีเรื่องของการผ่าน คณะนู่นคณะนี่เนาะอืม ผ่านระบบนู่นระบบนี่ซึ่งหนังเสียดสีได้แบบ เจ็บจึ้งทุกจุดแล้วกันนะครับคือ เอ่อนักการเมืองที่มีอำนาจต่างๆเนี่ยก็ต้องออกมาปฏิเสธว่าตัวเองเนี่ยไม่มีส่วนยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่มันไม่เหมาะสมเหล่านี้นะครับไม่มีการรับใต้โต๊ะไม่มีการ ไปใช้บริการหุ่นยนต์เพราะมันเป็นเรื่องที่พวกเราต่อต้านกันมาตลอดนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ในหนังก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนพวกนี้ก็รับผลประโยชน์ทั้งหมดนะครับทั้งทั้งเรื่องของ Sex Robot เองที่เป็น Product ที่ตัวเองปฏิเสธตลอดนะครับแล้วก็เรื่องของเงินใต้โต๊ะที่มันมีตลอด นะซึ่งเจสก็เรียกได้ว่าพยายามทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะให้ สัญญาฉบับนี้ให้มันเกิดขึ้นจริงๆให้มันถูกกฎหมายจริงๆแล้วตัวเองจะได้สร้าง Paradise X The Pressure อะไรสักอย่างเนี่ยที่มันเป็นชื่อหรูๆเนี่ยนะครับให้มันเกิดขึ้นได้เป็นเหมือนเป็นเป็นเมืองที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะมีหุ่นยนต์บริการอย่างดีแล้วคุณจะแก้ไขปัญหาต่างๆนานาได้นะครับก็ทำทุกอย่างทำทุกวิถีทางนะครับทั้ง ไม่ได้มาด้วยเล่ห์ก็มาด้วยกลนะเนาะสลับกันไปสลับกันมาจน จนสำเร็จนะครับโดยการเอาแบบไทม์ไทยสามีตัวเองเนาะคุณวิก ไปไปแบบเล่นละครแบบหักมุมนะครับทำให้คนให้สื่อสนใจเจสกามากขึ้นแล้วก็ แบล็กเมลพวกนักการเมืองต่างๆให้ดึงมาเป็นพวกของตัวเองให้มาแก้ไขปัญหาให้ได้ก็สุดท้ายก็ ชนะนะครับทำทุกอย่างจนสัญญามันร่างผ่านอะไรประมาณนี้นะครับพอสัญญามันร่างผ่านเนี่ย มันก็มีช่วงที่อุปสรรคต่างๆที่แบบโดนถาโถม โดนเล่นนู่นเล่นนี่บ้างนะครับหนังก็เลยย้อนกลับไปที่มาของเจสว่าเจสทำไมถึงมีความคิดแบบนี้ทำไมถึงมีมีพลัง ที่จะต้องให้ให้เรื่องนี้มันสำเร็จขนาดนั้น นะครับหนังก็ย้อนกลับไปให้ดูว่าโอเจสเนี่ยเขาโตมาใน ครอบครัวที่คุณแม่เนี่ยเป็นโสเภณีนะครับซึ่ง มันก็ มันก็จะไม่มีอะไรเลยครับถ้าถ้าถ้าน้องเขายังหนักแน่นพอนะแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่า dark พอสมควรสำหรับซีรีส์ตอนนี้นะ episode นี้นะนั่นคือฉากที่ตัวเจสเองที่ กำลังเป็นเด็กอยู่เลยครับผมเดาว่าอายุประมาณไม่น่าจะถึงสิบขวบด้วยซ้ำอ่ะใส่แว่นอยู่เลยน้องกำลังแบบตัวใสๆอะนะก็ นั่งอยู่ใน บ้านนั่นแหละมันเป็นเหมือนอารมณ์ห้องแถวนะคุณผู้ชมผมไม่รู้จะเรียกไงเป็นห้องเช่าแล้วกันที่ที่เป็นเป็นย่านย่านหนึ่งที่เป็นย่านที่แบบมีโสเภณี ทุกหลังอ่ะเออทุกหลังคือสถานที่ทำงานในเชิงนั้นนะครับซึ่ง ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ลูกค้าของคุณแม่เนี่ยเขาออกมาจาก ห้องนอนแล้ว ซึ่งห้องนอนเนี่ยกั้นด้วยแบบผ้าบางๆเนาะซึ่งซึ่งไอเดียดีมากนะในฉากนี้ ว่าแบบเออมันมันมันห่างแค่เพียงเอื้อมมือเด็กคนนึงจะต้องเติบโตมาในย่านแบบนี้ห่างกันเพียงแค่ผ้าม่าน เป็นผ้าแบบเป็นผ้าถุงเนี่ยที่เอามาต่อต่อกันแล้วกั้นเอาไว้แล้วลูกก็ใส่หูฟังแล้วก็พยายามที่จะไม่สนใจคุณแม่ที่ทำงานแบบนี้แต่ว่าเรื่องแบบนั้นมันผ่านไปได้ครับเจสก็โตมาได้แต่มันมีเหตุการณ์ที่ผมบอกว่าลูกค้าของคุณแม่คนหนึ่งเนี่ยเขาใช้บริการคุณแม่เสร็จละ ผมไม่มั่นใจว่าเสร็จหรือเปล่าหรือยังไม่เสร็จแต่ว่าไอ้ลูกค้าคนนี้มันดัน คิดไม่ดีกับเด็กน้อยครับซึ่งคุณแม่ก็คงยอมให้เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นเพราะว่าต้องการเงินทองต้องการ ผลประโยชน์บางอย่างเพื่อที่จะทำให้ ตัวเองอยู่ได้ลูกสาวตัวเองอยู่ได้นะครับด้วยความที่อาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรต่างๆนานาซึ่ง ผมเชื่อว่าจะมีคนมองนะว่า ทำไมทำไมต้องให้ลูกไปทำด้วยทำไมมึงไม่ออกมาจากตรงนั้นไปหางานทำดีๆ ล่ะนะครับ ผมจะบอกแบบนี้ว่าอันนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วเนาะ กลุ่มคนแต่ละกลุ่มคนเนี่ยมีข้อมูลที่เข้าไปถึงเขาอะแตกต่างกัน คำว่าข้อมูลในส่วนหนึ่งแต่ที่ที่พอข้อมูลมันน้อยเท่ากับว่าโอกาสในชีวิตเขามันก็น้อยตามนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเชื่อว่า สถานที่เขาโตมาเนี่ยมันโลกเขามันมีแบบเนี้ย คนที่คนที่เคยเดินทางไปต่างประเทศผมไม่เอานับปัจจุบันที่เรามีสื่อเนาะเอาแบบย้อนกลับไปที่แบบคนไม่ค่อยเล่นสื่อ คนที่ไปต่างประเทศกับคนที่ ทำงานในประเทศอะเราจะรู้ไหมว่า เราจะมีโอกาสมากแค่ไหนที่จะรู้ว่าค่าแรงขั้นต่ำของที่ต่างประเทศอะ มันสูงกว่าคนที่เป็นวิศวะคนที่เป็น พนักงานประจำที่แบบปริญญาตรีอะ ใครใครจะรู้ไม่ผมว่าไม่มีใครรู้อะมันมัน เออผมว่าคนที่เติบโตมาในสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะ มีโอกาส แบบเนี้ยไร้โอกาสแล้วกันนะไร้ซึ่งโอกาสเนี่ยเขาก็จะมีมุมมองแล้วก็โลกเขาก็จะไม่ได้กว้างเท่ากับคนที่ได้ออกไปเจอนู่นเจอนี่เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเราจะไปบอกเขาว่าทำไมมึงไม่ออกมาทำอย่างอื่นทำไมมึงไม่เนี่ยคือผมต้องบอกว่าเขาน่าเห็นใจมากนะเพราะว่าเขาเข้าใจแบบนั้นว่าเขามีโอกาสแค่นั้นจริงๆอ่ะต่อให้มีคนไปหยิบยื่นโอกาสเขาเองก็ไม่มั่นใจมากพอที่จะออกมา เป็นพนักงานเสิร์ฟออกมาเป็นรปภ.ออกมาเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอาชีพสุจริตนะเขาก็คงไม่มั่นใจมากพอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเปลี่ยนการคำว่าเนี่ยไปเป็นการเห็นอกเห็นใจเขาแทนแล้วกันนะครับก็ แต่ความโชคดีของเจสก็คือว่า นางเนี่ย โลกกว้างผมไม่รู้ว่านางโลกกว้างจากอะไรแต่นางเห็นโอกาส นางก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยคือ pain point ของตัวเองนี่แหละคือปัญหาที่ประเทศเรานี่มัน มันเจอกันมาตลอดอ่ะมันมีมาตลอดอ่ะแล้วก็ความความแย่ของนั้นคือคนที่เป็น เด็กที่อยู่ในย่านนั้นก็อันตรายไปด้วยถูกไหมในเมื่อมันมีงานแบบนี้มีอาชีพแบบนี้นะครับแล้วอาชีพแบบนี้ก็ไม่ได้โดนคุ้มครองตามกฎหมายจริงๆลูกเขาควรจะอยู่ในที่ปลอดภัยหรือเปล่าที่พักเขาควรจะดีกว่านี้หรือเปล่าหรือว่า อุปกรณ์ที่จะช่วยให้เขาปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บที่มันมาจากงานเนี่ยมีบ้างไหมซึ่งไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่ามันผิดกฎหมายเป็นเป็นอาชีพที่ ไม่เกิดไม่ควรเกิดขึ้นและประเทศเราไม่เคยมีนะครับสื่อก็ รัฐรัฐก็พยายามที่จะปกปิดเรื่องแบบนี้นะครับเจสก็เจ็บปวดนะผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าไม่ต้องเป็น ลูกหลานของคนในอาชีพนี้ก็เจ็บปวดนะคุณต้องลอง ไปนั่งฟังชีวิตเขาจริงๆคุณต้องต้องลองเข้าใจจริงๆว่า ว่าเขาต้องเจอกับอะไรอย่างเงี้ยครับคือโลกเรามันยัง คือเราไม่มีใครเลือกเกิดได้ถูกไหม วันหนึ่งเราถูกสุ่มไปเกิด เป็น คนที่อยู่ในสถานที่แบบนั้นน่ะเออเราก็ต้องเห็นใจเขาแล้วกันนะเห็นใจเขาแล้วกันผมไม่ได้บอกว่าผมสนับสนุนอาชีพนี้หรือไม่สนับสนุนนะแต่ ทุกมนุษย์น่าเห็นใจหมดนะครับแล้วก็เจสเองก็มีเจตนาอันดีเพราะว่าตัวเองเนี่ย เคยโดน กระทำชำเราแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้เคยโดน เคยโดนคุณแม่ที่ต้องการเงินเลี้ยงดูลูกเนี่ยปล่อยให้ลูกเนี่ย ถูกทำร้ายแล้วกันนะผมผมมองว่าเป็นการทำร้ายเพราะว่าเด็กที่ไม่ได้มีวุฒิภาวะโดนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ เจ็บปวดนะโตมานะครับก็กลายเป็นเจสที่มีแรงอันมุ่งมั่นตรงนี้นะสุดท้ายก็ใช้พลังอันที่แบบ เจ็บปวดในวัยเด็กตอนนั้นเนี่ยแล้วก็เจ็บปวดจนถึงปัจจุบันเนี่ย สร้างสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ผมมองว่า ก็น่าจะมีผลที่จะทำให้อาชีพนั้นมัน มันลดลงอันหนึ่งลดลงแน่นอนถูกไหมครับสอง สองก็คือ เอ่อคนที่ทำอาชีพแบบนี้หรือใกล้เคียงนะก็จะได้มาเป็นก็จะได้มาทำงานบริษัทนางนางก็เคยพูดว่าแบบเออมีสวัสดิการให้ทุกอย่างคนที่มีประสบการณ์คนที่ อ่ะไม่อยากจะทำตรงนั้นแล้วเนี่ยมีช้อยส์เพิ่มเติมก็คือมาเป็นนักวิเคราะห์แล้วกันเพราะว่า เจ้าตัวในช่ำชองในเรื่องแบบนี้เจอคนมาค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเป็นประสบการณ์ที่น่าจะเป็นประโยชน์กับข้อมูลในงานวิจัยหุ่นยนต์ของเขาก็ก็มีงานให้อะไรเงี้ยคือเจตนาดีมากครับแต่ว่ายังมีคนอีกหลากหลายกลุ่มที่ยังมองว่าเออมันไม่ควรจะเกิดขึ้นซึ่งไม่ได้ผิดเลยครับคือการที่อยู่ๆมนุษย์จะ ไปอ่ะอย่างทุกวันนี้มันเรามีเรามีเรามีภาพยนตร์เนาะภาพยนตร์ผู้ใหญ่หนังผู้ใหญ่เงี้ยคนก็ มีเพศสัมพันธ์กันน้อยลงก็มีโอกาสนะเพราะว่ามีเราอินกับหนังที่อยู่ในทีวีมากกว่าของจริงเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ทำให้ อ่าเขาเรียกว่าเกิด เกิดเหตุการณ์อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดทำให้แบบ เราสูญพันธุ์ก็เป็นไปได้อะคนมีเพศสัมพันธ์น้อยลงเราก็อาจจะไม่สืบพันธุ์เนาะพอเราสืบพันธุ์ไม่ไม่ชอบการสืบพันธุ์เนี่ยมันก็ทำให้มนุษย์ลดลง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 โอ้ยมันก็ส่งผลครับก็ถามว่ามีส่วนไหมก็มีส่วนนะครับแต่ว่า สิ่งที่เห็นมันต่างกันเจสเองเขาก็มุ่งมั่นในเรื่องนี้สุดท้ายเขาก็สร้างสำเร็จนะครับก็ เปิดตัวได้อย่างอลังการงานสร้างนะแบบโอ้โหเปิดตัวแบบ ปังมากอ่ะเออผมชอบมาก นะวีเขาแบบ สุดจริงบุคลิกภาพน้ำเสียงต่างๆคือเป็นคนที่แบบเหมาะสมกับบทนี้มากๆนะหามาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็สำเร็จนะครับแล้วก็ทำให้ Paradise X เนี่ยเป็น โซนที่ เข้ามาใช้บริการกับหุ่นยนต์ได้อย่างเต็มที่นะครับเลือกรสนิยมตาม ตามที่ตัวเองต้องการเลยมีนมสามเต้าอย่างเงี้ย มีตรงนั้นที่มันยาวมากอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบชอบคนอ้วนชอบคนหัวล้านอะไรคือแบบมัน มันแล้วแต่จริตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเขาก็เลยบอกว่ามันจะแก้ pain point นี้ได้นะครับก็ สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ไปเหมือน มีแบบรู้สึก รู้สึกปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างเรื่องราวมันดีขึ้นก็เลยแบบ ไป ทำไปมีอะไรกับแฟนตัวเองนะก็สุดท้ายแฟนตัวเองเนี่ยอยู่กับหุ่นยนต์มากจนเกินไปจนไปเผลอใช้ความรุนแรงก็สิ่งนี้ก็ ยั้งมาตอกย้ำแต่ว่าก็ก็ผ่านมันไปได้นะครับก็ตัดสินใจที่จะทำสิ่งเกิดขึ้นเนาะสุดท้าย สุดท้ายแล้วเนี่ยก็สู้อำนาจจริงๆไม่ไหวนะมันก็ส่อเสียดเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นกับประเทศเราไปเนาะเออใครพอจะย้อนนึกได้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะครับว่าเออเรา แนวคิดใหม่เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบโลกมันกว้างขึ้นเราต้องการความถูกต้องมากขึ้นเราต้องการ ความเท่าเทียมให้มันมากขึ้นนะครับเรากำลังมีความหวังแล้วแต่สุดท้ายก็ มีคนที่ใหญ่กว่านั้นนะมันมีอะไรที่ เอ่ออำนาจแล้วกันนะทางการเมืองที่ที่ที่เขาอยู่มานานกว่าแล้วกันนะเออก็ เด็กรุ่นใหม่มันก็เรียบร้อยไปนะครับอันนี้ผมพูดถึงในหนังนะ ว่าเออเหมือนแบบ เราเลือกอันนี้แล้วอ่ะเออแต่สุดท้ายคือ คะแนนที่ชนะก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้เป็นคนที่ชนะจริงๆนะครับเจสเองก็ใช้เวลาไม่ไม่นานเท่าไหร่ก็ถูกสั่งปิดนะครับก็สุดท้ายติดคุก สามปี เนาะติดคุกสามปีออกมาก็ สร้างบริษัทสตาร์ทอัพใหม่นะคนมันความคิดเนาะความคิดความอ่านความรู้มันยังคงติดตัวนะออกมาก็ยังสามารถที่จะดิ้นดิ้นรนพลิกแพลงทำธุรกิจอื่นไปนะครับก็ไปสร้างเป็นหุ่นยนต์ ที่เป็นหุ่นยนต์แม่บ้านโง่ๆแทนนะครับเหมือน Optimus ของ Tesla feel ประมาณนั้นนะเออแต่ว่าก็อยู่ในในในภาพของ Retro มันก็เลยอาจจะแบบแนวแนวแบบเออเจ๋งดีนะเป็นคลาสสิกคลาสสิกอย่างนั้นไปนะครับซึ่งหนังก็คงต้องการจะสื่อให้เห็นถึงว่า อ๋อมันมันมันเหนื่อยมากพอแล้วอ่ะคือนางเนี่ยวิ่งแจ้นไป ทหารตำรวจไปผบไปนู่นนี่นั่นนะในหนังนะเออพยายามที่จะไปแบบวิ่งชนเข้าแล้วก็เสนอนู่นเสนอนี่แล้วบางครั้งก็เอายอมเอาตัวเองแลกให้ได้เนี่ยก็เหมือนจะแพ้แต่พอชนะก็ชนะไม่จริง คือผมว่ามันก็ท้อได้นะเป็นผมผมก็ท้อได้แต่ว่านางก็เลยตัดสินใจที่จะทำอะไรที่มัน ที่มันพอดีแล้วกันยอมแล้วนะเออก็เลยสร้างหุ่นยนต์ที่เป็นหุ่นยนต์ แม่บ้านมานะครับก็ จบ นะครับก็ จบได้ดีนะผมผมชอบแบบภาพที่เขาใส่ความเรโทรแบบ แบบอเมริกันยุคเจ็ดสิบ แปดสิบเข้าไปอ่ะเออมันดูแบบ มันดูเข้ากันแล้วธีมการแต่งตัวของหนังเรื่องนี้เนี่ยอลังการดีอ่ะผมชอบอ่ะแล้วผมชอบ เลขาของของเจสอะที่แบบ อันนี้เลยนะคะเออแบบว่าผม หนังจริงจังหนังเครียดอะแต่เอาแบบเอาเสียงนี้มาให้แบบอยู่กับเราตลอดมันก็ มันก็เออเจ๋งดีอะชอบดีนะครับก็โดยรวมผมว่าเรื่องนี้เข้มข้นกว่า episode ที่หนึ่งพอสมควรนะ episode ที่หนึ่งอะสำหรับคนที่ชอบแบบดรามงดราม่าดึง ดึง slow เงี้ยผมว่าน่าจะชอบกันแต่ส่วนผมเนี่ยผมผมชอบ episode ที่สองมากกว่า นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างหนักแน่นแล้วก็เจตนาเนี่ยไม่ได้อ้อมค้อมอะไรมากมายนะต้องการความเท่าเทียมนะครับต้องการให้ sex worker ถูกกฎหมายนะครับในเมื่อมันถูกกฎหมายไม่ได้ก็ ทำให้เขาเนี่ยมี choice ในการทำงานแล้วกันแล้วก็ ลดปัญหาความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นนะนั่นก็คือมุมมองของคนที่ผลิต product เหล่านี้นะครับซึ่ง ก็อ่ะต่างคนต่างความคิดนะครับก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเออมันได้มาเอามาฉุกคิดมันได้มาทบทวนอีกครั้งในเรื่องนี้นะเพราะว่ามันก็หายไปพอสมควรนะเรื่อง sex worker ถูกกฎหมาย นะก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ตั้งชื่อซีรีส์ได้คิดถึงพักพักหนึ่งหรือเปล่าที่ผมไม่รู้ <laughs> แซวแซวนะครับก็นะครับก็เป็นอีกอ่า อีกตอนหนึ่งที่ผมชอบแล้วกันนะสำหรับเรื่องนี้นะครับถ้าจะต้องให้คะแนนนะเพื่อนๆให้กันกี่คะแนนแล้วก็ชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะ ก็ผมเนี่ยอยากจะให้คะแนนเรื่องนี้ถือว่าค่อนข้างสนุกนะผมว่าน่าติดตามพอสมควรแล้วก็ดุดันตื่นเต้นเครียดสลับ สลับไม่เครียดบ้างนะครับก็เอาไป แปดจุดห้า เต็มสิบนะครับก็ เยอะอยู่นะครับส่วน คำถามที่จะฝากไว้แล้วกันนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่ตอนที่หนึ่งแล้วเนาะแล้วตอนที่สองผมว่าหนังต้องการจะให้อะไรเราแล้วแหละนะมันชัดเจนแล้วแหละเหมือนเรื่องสาธุนะมันชัดเจนแล้วว่า คนทำหนังนี่ สื่ออะไรออกมาได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมจะถามผู้ชมนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับว่าคิดเห็นยังไงกับ การที่จะมี sex robot นะ อยู่บนโลก ใบนี้จริงๆแบบแบบถูกกฎหมายแบบเราไปใช้บริการได้ทั้งหญิงทั้งชายนะหรือว่า แอล จี บี ที คิว ต่างๆลองลองลองคิดกันดูว่าถ้าเกิด ถ้าเกิด sex robot มันถูกกฎหมายแล้วมันตอบสนองความต้องการเราได้จริงๆเนี่ยคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับกับอีกเรื่องนึงที่อาจะขอขอแทรกขึ้นมาหน่อยก็คือว่าถ้ามันไม่ต้องถึงยุคนั้นนะครับเอายุคนี้แหละครับว่าเอ ถ้า sex worker เขาเขาเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายไปเลย หมายความว่าประกาศได้เลยว่าขายขายบริการ อ่ะเป็นเป็นเป็นย่านขายบริการแล้วก็ถูกกฎหมายจริงๆนะคือออกหนังออกสื่อมีคนไปสัมภาษณ์จริงจังมีสวัสดิการจริงๆจังๆเนี่ย ทั้งที่ทุกวันนี้มันมีนะผมย้ำ <laughs> ทุกวันนี้มันมีแล้วเรารู้ด้วยว่ามันคือย่านไหนนะ เราแซวกันกับเพื่อนร่วมงานเราแซวกันกับเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยมหาลัยเนี่ยว่าเฮ้ยมึงไปย่านนี้หมดเหรอเรารู้แสดงว่าเรารู้ว่ามันมีคุณผู้ชม แต่มันยัง <coughs> ไม่เอามา พูดจริงๆจังๆอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันกลับมาเป็นเรื่องปกติขึ้นมาคุณผู้ชมคิดเห็นยังไง เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอ่ะสองคำถามนะครับเพื่อเป็นการร่วมสนุกกันนะครับว่า ซีรีส์เรื่องนี้ให้อะไรกับเราแล้ววิธีคิดต่างๆของคนในยุคปัจจุบันคิดเห็นยังไงกับเรื่องแบบนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดมาเยอะๆนะครับผมว่าจะได้แชร์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้เป็นตอนที่สนุกมากๆนะครับลาไปก่อนนะคุณผู้ชมสวัสดีครับ